นี่ตะโกก็เพาะ โอ้ ตะโกเพาะเม็ดนี่ก็จะเป็นเทียนทะเลเพาะเมล็ด ผู้ชายมาดเข้มก็ล่มสีชมพู <laughs> นี่ส่วนบ้านผมที่ว่าสูงแล้วนะ เกือบครึ่งแข้งเลยพี่น้อง หลินซานใบกลางนี่ได้ฝนเนี่ยโอ้ ที่จะเตรียมไปขายก็มีนี่ ผู้ได้พ้นฝรั่งหนูอันนี้กำลังออกดอกเลยนี่ผมไม่รู้ชื่อมันนะแต่น่ารัก เนี่ย เห็นไหมดอกเล็กๆมะขามประมาณ100 กว่าต้นที่ของนี้เป็นเพื่อนให้มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm KBF <laughs> เป็นไงกันบ้างครับพี่น้อง พายุฝนถล่มติดๆกันยาวนานเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังผมยังมืดด้านหลังผมนั่นคือ ในตัวเมือง Korat นะพี่น้องนะเห็นออกข่าว น้ำท่วม น้ำรอการระบายเยอะมากเลยสวนผมเองก็ไม่ต่างกันครับ จากเคยท่วม มะขามน้ำสวนนู่นหลังบ้านแม่ผมนู่น ที่เห็นหลังคาสีน้ำตาล นี่สวนผม ตอนนี้สวนผมที่ว่าสูงกว่าก็ยังไม่รอดเลยพี่น้องเลย นี่เห็นต้นสนไหม ใช่ไหม รอฝนหยุดคงมาหยุดแล้วเลยพี่น้องเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันนี้วันศุกร์16เนาะ16 <laughs> คุยเองถามเอง <laughs> นี่สวนที่บ้านผมนะที่ว่าสูงๆหน่อยยังไม่รอดนะพี่น้อง นี่ ที่หลายท่านซื้อโมกเอาไว้แล้วผมยังไม่ได้ส่งไปนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูภาพ อีกมุมหนึ่งแล้วกันเอากล้องหลังแล้วกันเนาะคือมันยื่นออกนอกกล้องไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่าน้ำมันท่วม เดี๋ยวไปดู อันนี้เป็นพวกโมกที่จัดลากไว้นะครับพี่น้อง ทำการขายแล้วเจ้าของเขาก็ลอยคุดมันคุดไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันท่วมตลอดเวลา นี่ส่วนบ้านผมที่ว่าสูงแล้วนะ นี่คือป่าโมก เห็นไหม ถึงกระถางละ ตายแล้วปีนี้นี่สวน ที่บอกว่าจะเอาไป นี่ ก็ เกือบครึ่งแข้งเลยพี่น้อง นี่ สวนก็มีขนาดประมาณเท่าแขน ผมว่าตั้งใจว่าจะขุดไปจาก10 ต้นนะมีขนาดเท่าแขนลงมากระป๋องกาแฟอะไรเงี้ย เนี่ยก็มี เล็กๆเป็นบิดๆเอาไว้เนี่ย โซนนี้สนปฏิพัฒน์นะพี่น้องประมาณ100มันตกตลอดเวลาถึงขนาดว่าสนออกรากอากาศเลยละ เนี่ยเห็นไหม แดงๆนั่นน่ะ <laughs> ดูโมกผมนะอันนี้สวนที่บ้านนะครับ ย้ำว่าเป็นสวนที่บ้านผมนะไม่ใช่เป็นสวนที่บ้านแม่ผมอันนั้นสวนมะขามน้ำตอนนี้สวนผมก็กลายเป็นสวนโมกน้ำ สวนน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นไหมยิงก็แรงขึ้นแรงขึ้น นี่ โอ้โห เละ อันนี้หมากมีเปิ้ล อันนี้จะสูงหน่อยยังไม่ท่วม เดี๋ยวไปดูอันอื่นกัน ถ่ายคลิปแข่งฝนเลยพี่น้อง โอ้ยเน่าเมดเลยพี่น้องเลย ตาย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  ปีนี้นักนะ นี่พวกเทียน เข็มหน้ากิ่งช้ำ เทียนเน่าหมดพี่น้องเอ้ย เทียนพ่อเม็ดชุดที่แล้วที่ทำคลิปไป ฝนมันชุกเกินไปไม่มีหลังคา นี่จะเห็นนะ นี่ เน่าเป็นเชื้อราเพราะว่ามันฝนมันไม่ยุดฟ้ามันไม่เปิดตั้งแต่โนอื่นมานะพี่น้องเลย นี่ ตายแล้วเดือนปีนี้ อ้าวมาดูอีกมีอะไร เนี่ย ถ้าจะมีงามอยู่รอดปลอดภัยก็อันนี้เด้อ เนี่ยไม่เป็นไรแต่เขาเลย หลินซานใบกลาง ก็เข้าตอกพะล่วง หลินซานใบกลางนี่ได้ฝนเนี่ยโอ้ งามโอ้ยรอยหมาแมวมาฟัดกันแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยหมดเงินไปก็การซื้อ ไอ้ตะข่ายซื้ออะไรมากั้นเนี่ย เงินมันไม่ค่อยเหลือนะเนี่ย ร่องรอยของหมาแมว นั่นน่ะโรงเรือนผมถึงต้องทำโรงเรือนเพาะชำนู่นน่ะ ล่มไม่รู้ตั้งกี่เสียบกระถางอะรอยมันเข้ามากัดกันเนาะ เราก็โอ้เหนื่อย นี่ก็เพมหน้า โดนฝนมากเกินไปพี่น้องความชื้นมันสูง ก็จะมีอาการใบเปื่อย เนี่ยงามกว่าเขาก็เข้าตอกพะล่วง กิ่งพุ่งปรี๊ดเลย เนี่ย โอ้ยเดินยากลำบากแต่พี่น้องเลย พาชมบรรยากาศ ชีวิตวิถีชาวสวนบอนไซ อุตส่าห์เตรียมมาจะไปงานประกวดสุพรรณ น้ำท่วม <laughs> อันนี้ก็ท่วม อันนี้เป็นโซนของพวก เพมหน้าใบด่างเป็นปอทะเล นี่ที่ว่าจะทำไม้เป็นไม้ขนาดไม้ฟอร์ม เนี่ย พวกเนี้ย โอ้หญ้าก็งามเฮ็ดก็ไม่งอก มันอาจจะมีเฮ็ดงอกบ้างเนาะ นี่ เปื่อยเรียบร้อย โอ้โห หงุดหงิดนะอันนี้เถอะเนาะ หมาแมว ลมกับสีชมพูหวานดีใช่ไหม นี่ที่จะเตรียมไปขายก็มีนี่ ผู้ได้พ้นฝรั่งหนู ส่วนหนึ่งก็ตอนเอาไว้เพราะว่า ลูกค้าจองไว้ประมาณ30กิ่งตอนกิ่งหนูไอ้ฝรั่งหนูกิ่งตอน เห็นไหม กำลังออกดอกออกลูก ใบจะเล็กมากเลย ใบมันใบเล็ก เนี่ย บางส่วนก็เริ่มออกรากแล้วแหละ เนี่ยโอ้โหลม ผมก็เป็นพวกแพ้ละอองฝนนะ เนี่ยอันนี้มันน้ำขังเพราะว่ามันเป็นพลาสติกรองนะพี่น้องเด้อ พลาสติกมันแช่ มันเลยระบายน้ำไม่ได้แต่เพียมหน้าไส้เนี่ยมันไม่ค่อยเน่าหรอก เนี่ย มันไม่เป็นไรหรอกคือมันแช่น้ำได้อยู่แต่เดี๋ยวมันก็แห้งถ้าฝนมันยุดนะ นี่มะขาม ก็ <laughs> ยังไม่มีเวลาบีดเพิ่ม มะขามไม่ได้เพาะแต่มะขามนะพี่น้องนะ นี่ตะโกก็เพาะ โอ้ ตะโกเพาะเม็ด นี่ เพาะพันต้นพันถุง นี่ อายุ ประมาณ1 ปีนี่ ตะโกเพาะเม็ดเพาะพันถุง กำลังบีดกำลังโคตรกำลังงอเลย วันนี้เป็นคลิปแบบง่ายๆไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายเพราะว่าทำคลิปแข่งฝน นี่หมากเมเปิลก็ วางชิดเตรียมที่ตอนแรกก็วางแผนว่า เตรียมที่จะไปลงสวนที่4ที่บอกว่าจะเปิดสวน4นี่หมากเมเปิลประมาณ300กระถาง น้ำท่วมสวน4โอ้ มีแต่งานเข่าเลยเถอะพี่น้องเลย อันนี้กำลังออกดอกเลยนี่ผมไม่รู้ชื่อมันนะแต่น่ารัก เนี่ย เห็นไหมดอกเล็กๆเป็นไม้เวียดนามใบเขียวๆ เนี่ย แต่แปลกนะตอนไม่ค่อยออกรากแต่ชำติดง่าย เนี่ยดอกสวยๆเลย เนี่ย นี่ว่าตั้งใจว่าจะเอาไปชำ สัก 200-300เป็นไม้ใบเล็ก เป็นไม้เพื่อนเอามาฝากเป็นเอามาจากเวียดนามโดยตรงเลยเนี่ยเพื่อนเอามาฝาก ก็ แต่ตอนไปแล้วแหละตอนไป30กิ่งแต่ว่าตีแค่10กิ่งนอกนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ อ้าวนี่ คือมันไม่ค่อยออกรากแต่ตาชำออกราก <laughs> มะขามที่ยังไม่มีเวลาบีดประมาณ 2,000 กระถาง2,000 ถุง นี่ พวกตะโก เพาะไว้ประมาณ 1,000 ถุง มันเปียกฝน เดี๋ยวจะจับเข้าลวดบีด แต่ ที่เพาะไว้มันก็ บิดด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการบิดช่วยในโอกาสต่อไป คือต่อไปมันจะหาคุดยากละ ก็ต้องเตรียมการไว้ ไม่ได้ขายรุ่นเราก็ได้ขายรุ่นลูกด้วยพี่น้องเด้อ คือเราทำเป็นอาชีพอะเนาะ แต่มัวจะแบบว่าโอ้เพาะ ตะโกอะไรจะได้ขายวะ รุ่นเราไม่ได้ขายก็รุ่นลูกได้ขายอนาคตข้างหน้านะพี่น้องเนาะ เขาจะได้ไม่ลำบาก คืออย่างน้อยเราก็มีต้นทุนเอาไว้เขาส่วนหนึ่งถึงเขาจะชอบไม่ชอบก็ วันนี้คลิปทำไปบ่นไป พาชมสวนแบบพาชมแบบ ชมไปบ่นไป เละเทะแคะ อันนี้ก็สาวิตรีแคละเอามาจะขยายพันธุ์ก็ยังไม่ได้ขยาย งานมันเยอะไงพี่น้อง เป็นคนโลภทำอะไรหลายทาง บรรดาตะโกหนูมีนะเป็นแม่พันธุ์ไม่ได้ขายตั้งใจว่าจะไว้ตอนขายปีหน้า เนี่ยมีประมาณ8กระถาง ตะโกหนูใบกลมกลางใบทับทิมใบ อะไรล่ะ ใบมะปราง อันนี้มะขามแคระ มะขามแคระเอามาจาก งานมีตติ้งเมืองนนท์ซื้อนะ ซื้อมา ตอนนี้สูงประมาณ80 เซนได้ละ นี่ก็โมก เป็นฟอร์มแล้วนะจริงๆอ่ะ ตอนนี้ไม่มีเวลาแต่ง ไม่มีเวลาแต่งแล้วตอนนี้ ที่เห็นคือมันด่างเห็นไหม เลยปล่อยไว้นี่ ด่างเผือก ปล่อยไว้ก่อน เนี่ยเขาลวดวางฟอร์มไม้โครงสร้างเอาไว้แล้ว แล้วก็ควันกิ่งเอาไว้ประมาณเดือนนึงเลยเนี่ย ตั้งแต่โนอึนมาก่อนโนอึนจะมาไหนนะ ตอนควันเอาไว้ ตอนนี้พอพายุมาบ่อยๆก็ไม่ได้ทำสักทีมะขาม ประมาณ100 กว่าต้นที่ทำการย้ายกระถางเรียบร้อยแล้วนี่ มะขาม มีทั้งบนและล่าง ที่เอาไปงาน มีมะขาม แต่ว่าจะเหลือกี่ต้นก็ไม่รู้นะเพราะว่าเอฟเมียขายไปเอฟ แคคตัสก็เยอะ ไปเอฟบอนสีก็เยอะ อันนี้ก็หลาย <laughs> เป็นคนโลภอย่างที่บอกเป็นคนโลภ ทำอะไรทำหลายอย่าง นี่ก็บรรดาไม้ที่หลงเหลืออันนี้ก็ขายแล้ว ต้นสุดท้ายของสวนเลยหลินซานใบเคลีย นี่มะนาวเทศก้อหิน นี่ ดินจะหายหมดละ เนี่ยนี่ก็เชอรี่แคระ อันนี้ก็ได้รางวัลมาจากงาน meeting เมืองนนท์จับฉลากกับพี่น้อง อันนี้โปยเซียนไล่หนาม แต่ตัวเนี้ย รุดฟอร์มหมดเลย สวนออส สภาพยังก็สวนเลื่อยบ้านเราเนี่ย ตอนได้มานี่เขียวใบละเอียดเลย เป็นคลิปบ่นเด้อ ถ้าไหนเข้ามาดูก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง คือบ่นให้ฟัง <laughs> ว่างไม่มีอะไรทำ พามาดูโรงเรือนแคคตัส นี่โรงเรือนเพาะชำ ทำมาหลายๆอย่างเลย มันจะได้รู้ดำรู้แดง ก็จะเป็นพวก ยิมโน พวกนี้เป็นเพื่อนให้มาครับประมาณ หลายเจ้าเนอะอันนี้จะเฉพาะยิมโนนี่30 หรือ 40กระถางนี่แหละให้มา เนี่ย30 40หัวเนี่ย เป็นเพื่อนให้มา นี่อันนี้ก็จะเป็น เพื่อนให้มาโอ้ยส่วนมากก็เพื่อนให้มานะพี่น้องเนี่ยเราผมก็มาทำการแยก เนี่ย มันว่างงานมากไงพายุเข้าบอนไซทำอะไรก็มันมากไม่ได้ที่มีเอฟมาก็นั่นแหละพวกตอสามเหลี่ยม ราคาสุดยอด นี่ที่เอฟมาก็จะมีลายท็อป พวกตัวนี้ก็เพื่อนให้มา นี่มาทำการแยก นี่ก็จะเป็นเทียนทะเลเพาะเมล็ด เพาะเอาไว้ประมาณไม่ใช่ประมาณนะ12 ถาดที่จริงถ้าเพาะแบบว่า เนี่ยนะเห็นไหม ถ้าเพาะแบบว่าให้มัน กระจายกว่านี้นะพี่น้องนะอันนี้หนาแน่นเกินไปอ่ะมันต้องประมาณ20 ถาดนะ อันนี้ถาดไดโซนะ เนี่ยมันต้องเพาะประมาณ20 ถาด ดูนะความหนาแน่นของประชากรเมล็ดเทียนทะเล เนี่ย เพาะเอาไว้อย่างเงี้ย นู่นอีก นี่เอามาฝากไว้ก่อนคืออยู่ข้างนอกมันสู้ฝนไม่ไหวฝนก็แทกแล้วเดี๋ยวลาลงเชื่อลาลง พวกนี้ก็เป็นพวก เพาะขยาย เนี่ยเพื่อนให้มาทั้งนั้นเนี่ย เมียเนี่ยที่ไปซื้อเข้ามา อะไรก็ไม่รู้ชื่อมันลืม นี่ ก็มีไม้ซื้อมาเองไม่เท่าไรหรอกนอกนั้นก็เที่ยวมึนๆขอเพื่อนมา <laughs> อันนี้ก็หน่อเด็ดสวดเพื่อนบอนไซให้มา คือให้มาเป็นกอเป็นกระถางใส่ลังมา ก็มาทำการแยก ขยาย อันนี้ก็จะเป็นพวกเพาะเมล็ด ก็อย่างละพันอย่างละ500เมล็ดพวกยิมโนด่างแอตโตพวกสารพัด เนี่ยผมจะเน้นซื้อเม็ดมาเพาะเอง นี่กระเทียนนี่ก็ มะพร้าว อยากให้มันมีความหลากหลายอย่างที่เคยบอกเลยครับว่า ต่อไปนี้ เพราะว่ามดงวดรถอะไรเรียบร้อยแล้วนี่ผมจะออกขายไม้ตามงานคือจะไม่รอขายเฉพาะตามงานประกวด ผมก็จะไปขายตามงานแบบงานกาชาดงานย่าโมงานอะไรต่างๆที่แบบว่าเขาเปิดให้เช่าพื้นที่ขายหรือให้ขายฟรีอ่ะ งานถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความคิดผมนะผมก็เลยวางแผนที่จะทำไม้หลากหลายชนิด อ่ะพาดูหมดเท่านี้แหละฝนก็เริ่มซาเม็ดแล้วผมจะได้ไปสูบน้ำต่อ พาดูได้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อไปสูบน้ำต่อก่อน <laughs> คลิปนี้มาแบบ ปุ๊บปั๊บอยากถ่ายก็ถ่ายเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำเนาะ ผู้ชายมาดเข้มก็ล่มสีชมพู <laughs> <laughs> นี่โรงเรือนแคคตัส ก็กว้าง3 เมตรยาว4 เมตร ต่อไปก็อนาคตอาจจะต้องขยายเพราะว่าไอ้ที่เพาะไว้ก็เยอะ ขยายพื้นที่ขยายโรงเรือนหาทุนก่อนเด้อ ปิดคลิปแล้วโอ้ยาวนานพอสมควรเนาะขนาดถ่ายแบบว่าเล่นๆคลิปนี้ลาไปก่อนแบบง่ายๆเลยเด้อพี่น้องตามสไตล์เขียว ผู้ช่วยเขียว สายบันเทิง บอนไซสายฮานะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมนะครับอันนี้ไม่มีสาระเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับผม รอช่วยอุดหนุนนึงเด้อเนี่ยพวกแคคตัส ถ้างานไหนเขาอนุญาตให้เอาไอ้แคคตัสไปขายร่วมเมื่องานประกวดบอนไซอะไรได้ก็จะเอาไป ถือเป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมนะ